เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เห็นแสงแดดนะ <laughs> ไม่ได้เห็นแสงแดดมานานแล้ว ประเทศไทยเราเดี๋ยวนี้ก็แปลกๆชอบกล ถ้ามีแสงแดดปุ๊บร้อนเลยนะ ขนาดครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มาประมาณได้เดือนนึงแล้วมั้งเนี่ย ยังครึ้มถึงครึ้มแต่ว่าก็ยังร้อนบ่ายบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนี่ร้อนอ้าวขึ้นมา ดูเอาก็แล้วกันนะ ธรรมชาติ ธรรมชาติเริ่มแล้วนะ <laughs> ขออภัย ใยแมงมุมตาม นี่ก็ ยังไม่ทันใกล้หน้าหนาวเลยใยแมงมุมเริ่มเดินขวางทางอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เข้าเนื้อหา ในพระสูตรในพระปริตรเลยนะ เพราะว่า เราจะต้องเก็บรายละเอียดให้หมดซะก่อนนะ เก็บรายละเอียดให้หมดซะก่อน เพราะว่า รายละเอียดมันเยอะนะ เรื่องของฤทธิ์ เรื่องของอภินิหาร ที่พูดไปนี่พูดถึง พระเกจิรุ่นเก่าแล้ว นะ พูดถึงพระเกจิรุ่นเก่า ยังไม่ถึงรุ่นใหม่เลยนะ อย่างหลวงปู่สุขมะขามเฒ่านี่ก็โอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดวิชา ทั้งวิปัสสนากรรมฐานและก็วิชาเข้มขลัง แต่ท่านช่วยคนนะ ใช้วิชาไปในทางช่วยคน ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร รังแกใคร ไม่มีพระอริยะไม่ทำอย่างนั้นนะ สั่งสอนลูกศิษย์ หรือเห็นว่ามีลูกศิษย์ตั้งหลาย หลายองค์อย่างใหญ่อย่างโตก็มีนะ อาตมานึกชื่อไม่ทันตอนนี้ <laughs> เพราะไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้เตรียมตัวหรอก ก็เหมือนอย่างที่บอกแล้วพอนึกจะพูดพอนั่งเก้าอี้ได้ปั๊บก็ อยู่หน้ากล้องได้ก็เอาเลยนะ ไล่ไปตาม สิ่งที่รู้สิ่งที่เข้าใจสิ่งที่ประสบมาแล้วมันตกผลึกอยู่กับอาตมาเนี่ยนะ ก็เลยหยิบมาแชร์กันบ้างนะ หยิบมาแชร์กันบ้าง ตกผลึกแล้วนะ นอนก้นแล้ว ล้นแล้ว <laughs> ก็เลยหยิบมาคุยมาแชร์กัน มารุ่นใหม่นี่เท่าที่เห็นดังๆอยู่ในณขณะนี้เนี่ยนะ อ้อต้องขออภัยนะ หลายเกจิหลายภาค หลายจังหวัด ที่อาตมาไม่ได้กล่าวถึงยังไม่ได้กล่าวถึงยังมีเพราะว่าอาตมาไม่ใช่เป็นสายมูทางด้านนี้นะ ไม่ได้ค้นคว้า หา วัตถุมงคลเกจิหลวงพ่อดังๆเนี่ย อาตมาไม่ค่อยได้ค้นหา อย่างหลวงปู่ทิมหลวง ปู่อะไรที่ลงใน YouTube ลงในเฟซเนี่ย ลงในเฟซของเราเนี่ย ก็มีนะ ก็มี หลายท่านแต่ว่าอาตมาก็ไม่ค่อยได้สนใจเพราะว่าอาตมาไม่ได้ ที่จะเสาะแสวงหาของเหล่านั้นมาถ้าได้ก็ได้โดยบังเอิญคืออาตมาเชื่อว่าถ้าบุญบารมีเรามีกับ วัตถุมงคลอันใดมันก็น่าจะได้ มา ส่วนมากแล้วอาตมาจะไม่ค่อย บูชาหรือเช่าพระ สมเด็จอะไรก็แล้วแต่ต่างๆดูไม่เป็น ก็เลยไม่ได้ หามาสะสมมาไว้นะ แต่ที่ได้เยอะๆจริงๆนี่เป็นตะกร้าเลยนะโยม เป็นตะกร้าเลย และเป็นของแท้ทั้งนั้น ของแท้ล้วนๆไม่มีของปนปลอมได้เลยเพราะอะไร เพราะได้มาจากงานปิดทองฝังลูกนิมิต <laughs> จะไม่แท้ได้ยังไงไม่ปลอมแน่นอน ไม่ปลอมแน่นอนไปเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่ไหนก็ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนไป ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะมอบวัตถุมงคลที่เขาจะทำให้แจกนั่นแหละแจกให้ในงานนั่นแหละนั่นแหละเป็นตะกร้าแล้วตอนเนี้ยนะ <laughs> ของแท้ทั้งนั้นนะของแท้ทั้งนั้น ไม่มีปลอม มาถึงปัจจุบันนี้ ที่เอาที่เห็นกันชัดๆชัดเจนนี่ หลวงปู่มหาศิลา ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้เลยนะ ญาติโยมนี่ติดตามกันโอ้โห นะ คนที่จะเข้าหานี่ ได้ยากมากจริงๆถ้าหากว่าไม่มีบุญสัมพันธ์กันเนี่ยนะ <laughs> เอากันแล้วกันนะถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์กันไม่ได้เจอกันมาก่อนเนี่ย ยากมากกว่าจะเข้าถึงได้ แต่แค่ได้ไปเห็นจีวรของท่านได้ เข้าในเขตว่าของวัดของท่านนี่หรือว่าท่านไป ณสถานที่ใดสถานที่นั้นก็เป็นมงคลนะเป็นมงคลได้เลยนะ ถือว่าเป็นมงคล แล้ว ท่านยังพูดถึง หลวงปู่ตุ่มด้วยนะ คือคนระดับนี้เนี่ยเขาจะรู้กันเองว่า แต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้ว หลวงปู่ศิลาก็ยังพูดถึงหลวงปู่ตุ่มว่า หลวงปู่ตุ่มเนี่ยเก่งมากนะเก่งมาก จะนิมนต์ไปทำปลุกเสกเลขอะไรก็แล้วแต่ นิมนต์ท่านได้เลยสบายแต่ ถ้าบุญโยมมีนะ อาจจะได้คิวไว้ <laughs> ถ้าไม่มีก็โอ้โห รอไปข้ามปีนะต้องรอไปก่อน ร้องเพลงรอได้เลย เนี่ยคือ ผู้ที่มีฤทธิ์สายทางมีฤทธิ์มาอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น อาตมาไม่ปฏิเสธเรื่องฤทธิ์เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอาตมาไม่ปฏิเสธ อาตมาเชื่อว่ามีนะอาตมาเชื่อว่ามีแน่นอน อ๋อแม่เห็นเงาเสา มองไม่ถนัดแต่ว่าเอ๊ะอะไรมายืนอยู่ข้างหลัง <laughs> เอ้า7 นาทีอีกแล้ววันนี้ก็คงจะต้องขอยุติไว้เท่านี้นะก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร